สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับสะสม Unbox นะครับผม
ครับผม
สำหรับในวันนี้เนาะก็เป็นรองเท้าอีกลายหนึ่งที่เรียกได้ว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้นตาในเมืองไทยเพราะว่า
อืมอาจจะเรียกอย่างนี้ว่าอืมน่าจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยรู้ว่ามีของแบบนี้
อืม อืม
มากแค่ไหน เพราะว่ามันที่ไทยไม่ค่อยมีใคร
ไม่ค่อยมีคนใส่หรือว่าไม่ค่อยมีคนแบบว่าหา
อืมไม่ไม่ค่อยมีที่ขายด้วยเออไม่คิดว่าต้องเริ่มจากนู่นว่าไม่ค่อยมีช่องทางไหนที่จะซื้อได้
อ่า
เราจะมาพูดถึงรองเท้ากีฬากอล์ฟที่ดีไซน์ไม่เหมือนพวกรองเท้ากอล์ฟธรรมดาปกติทั่วไปนะครับ
ใช่
วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าในฝั่ง Nike เนาะเขามีออกแบบ
อืม
golf shoe ที่มี upper ที่แบบดีไซน์คล้ายๆพวก sneaker
ใช่
ที่เราเล่นกันอยู่อย่างนี้นะครับ
ใช่ก็เรียกได้ว่ามันเป็นเป็นรองเท้ากอล์ฟที่เรียกว่ามีความเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้นมากกว่ารองเท้ากอล์ฟที่ส่วนใหญ่มีในตลาด
ใช่ครับใช่ครับ เราก็จะเอา Product line นี้มาแบ่งกับคุณผู้ชมทุกคนให้ทราบว่าจริงๆรองเท้ากอล์ฟเอ๊ะก็มีแบบรุ่นสวยๆอย่างนี้
อ่าหน้าตาแบบว่าแปลกๆหรือว่าจริงๆหรือว่าอาจจะเป็นหน้าตาที่เราคุ้นเคยมากกว่ารองเท้ากอล์ฟทั่วไปก็ได้
ใช่ครับใช่ครับ วันนี้เรามีสองคู่ เนี่ย เรามาพูดถึงรุ่นนี้ก่อน มองเห็น โอ้ ครั้งแรกรู้สึก เอ้ย ชอนเวเดอร์สปูนมาแล้ว
ถูกต้องครับ
<laughs> เนาะ
มันใช่เลย
มันใช่เลยแบบสีจะแบบคล้ายกันมากเนาะ
สีสีตัว base เนาะแล้วก็รวมไปถึงแบบว่าการใช้สามสี
ใช่แล้ว corduroy ใช้เป็นแบบนี้เหมือนกันเนาะคือแค่ไม่มีโลโก้ของชอนเวเดอร์สปูนอย่างเดียว
accent ใช่
แต่เป็นนี่ที่เป็นของกอล์ฟไนกี้เนาะ
ถูกต้อง อ่าจริงๆก็มีตัว panel หนังตรงนี้นะครับที่เขาติดมาให้แล้วก็จริงๆสามารถเอาออกได้ด้วย
ใช่ ครับผม
อ่าเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ
เนาะเป็น Velcro ครับ
อ่าแล้วก็มาพูดถึง performance ของตัว
อืม
Nike Golf Line นี้เนาะ
คือต้องบอกไว้ก่อนว่า พี เค ส่วนตัวนะมันไม่ได้ตีกอล์ฟเนาะคือ Nike ก็ยังมี presence ที่ดีสำหรับ golf shoe อยู่แล้วนะครับ
หรือว่าแบบเป็น sport line
อืมใช่ครับ แล้วอันนี้คือเป็นลายที่ออกแค่เพราะมันดูจากรุ่นนะ ทุกรุ่น อันนี้มันไม่ใช่แบบ sole swap หรืออะไรอย่างนี้ เป็นเป็นแบบออกเป็นแบบ
ใช่ เป็น
Nike Golf ใช่ใช่
factory made เลยอ่า
Design for Golf อยู่แล้ว โอเคใช้ได้ปกติ
อืม เรียกว่าเป็นรองเท้าที่เหมาะกับพื้นสนามกอล์ฟ
ครับผมครับผม ถ้าเรามาดูเอาโซเขาเนาะ เห็นว่า เอ้ย groove มันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกับพวกรองเท้าผ้าใบที่เราใส่ปกติอย่างนี้
หรือว่าตัว Air Max เก้าสิบเจ็ด แบบตัว Original เองก็ตาม
อืมใช่ครับแต่ว่าเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ดูกอล์ฟบ่อย
อืม
เนาะ แต่เห็นแล้วว่า เอ๊ะ ไม่เหมือนกัน ดูดี
ใช่
ดูแบบน่าสนใจ
อืม
แล้วเห็นจริงๆ ส่วนมากตอนเห็นพวกที่เป็นแบบกอล์ฟทัวร์นาเมนต์หรืออะไรอย่างนี้เนาะ
อืมแบบ professional golf
ทุกคนชอบใส่แบบแต่งตัวเลยมันมีใส่ใจในการแต่งตัวว่า
อืม อืม
เออเสื้อแบบสีสว่างมากแล้วกางเกงก็สว
อ่าหรือว่าแบบ matching
ยอะไรอย่างนี้เนาะ
เอ่อ matching การการ matching
คิดว่าถ้าเกิดอืมเอา พวกนี้ไปใส่ด้วยเนาะน่าจะได้เพิ่มเอ่อ
อืม
element อีกอันนึงในในการแต่งเออใช่ในการแต่งตัวของตัวเองเออตอนไปไปตีกอล์ฟเนาะ
อืม หรือว่า appearance ในการ ออก ออกรอบ ครับ
แล้วฝั่งนัดก็มีอีกคู่หนึ่งเนี่ยผมไม่คิดว่าจะเจอของแบบนี้ในเป็น golf shoe เนาะ
อ่า แน่นอนครับว่ากล่องนะครับไม่
กล่องแบบนี้คุ้นๆ
อ่า นี้นะฮะ
เนี่ยเราเจอบ่อยแบบนี้เนาะโลโก้นี้เป็นของรักทุกคนเนาะแต่เปิดดูไอ้นี่แหละจอเดนสี่
ใช่ <laughs> เรามาดูกัน White Cement
แต่ว่ามันไม่เหมือนกันดูพื้นรองเท้าเนี่ยเป็นอีกทรงหนึ่ง
จริงๆก็เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับปุ่ม stud เนาะหรือว่าเป็น cleat
cleat ก็คือนี่ Jordan line อ่ะก็เป็นรองเท้ากีฬาอยู่แล้ว มันเป็นดีไซน์เป็นรองเท้ากีฬาอยู่แล
อืม ถูกต้องครั้บ
วเนาะเอามาใส่ไปเล่นบาสเกตบอล แต่เอานี่มาทำ
อืม
engineering ใหม่ใน sole ของเขาเอา sole ของเขาเพิ่ม
ใช่
cleat
อืม
มาให้เป็นของที่เราใช้มาตีกอล์ฟได้
เรียกว่า ใช่ ก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนพื้นให้
ครับ
มีความเหมาะสมกับกีฬาที่ใช้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนตัว
ครับ
traction ที่ปกติเป็นยางที่จะมีความถี่ของดอกเยอะมากๆนะฮะแล้วก็เขาได้ลดลดความถี่ของดอกลงรวมไปถึงว่าลายก็เปลี่ยนไป
ครับ ครับผม อืม ใช่ครับ
แล้วก็รวมไปถึงวัสดุเองด้วย ว่าปกติเนี่ยยางเวลาเล่นบาสเกตบอลเนาะว่ายางมันจะต้องมีความเหนียว
เท่าที่รู้ก็คือ on the green traction ก็สำคัญเหมือนกัน แต่เพราะเราเดินในสนามสวนแบบนี้อ่ะ
อืม เป็นแบบพื้นหญ้า
มัน ใช่ครับ เราก็ต้องใช้ cleat แบบนี้นะครับ
จริงๆก็อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนกับฟุตบอล แต่ว่าแน่นอนว่าตัวหนามหรือว่าตัว cleat ที่เขาให้มาเนี่ย
อืม
จะมีการเน้นเฉพาะจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหัวเท้า หรือว่าบริเวณส้นเท้าที่บางครั้งเนี่ยอาจจะมีการเน้นน้ำหนัก หรือว่ามีการว่ากดน้ำหนักลงไปเวลาใส่แล้วก็นอกจากตัว
ครับครับ
outsole แล้วครับเนี่ย upper จริงๆก็มีความแตกต่างอยู่ระดับหนึ่งครับ ไม่รู้ว่า พี เค สังเกตได้ไหม
รู้สึกว่าหนังวัสดุที่ใช้มันไม่เหมือนกันด้วย
ถูกต้องครับ
เนาะเบาลงนะ อันนี้ถ้าเทียบกับพวกจอเดนสี่ต่างๆ
อืม
ที่เราจับดูในการงานเย็บของรองเท้าที่ attach sole พื้นรองเท้ากับ upper ก็ไม่เหมือนกันนะครับเนาะเห็นมีความที่ไอคิดว่าน่าจะต้องทำมาเพื่อเหมาะกับใช้งานในตีกอล์ฟนะครับ
ครับผม ถูกแล้วก็นอกนอกเหนือจากตัววัสดุเดิมนะ พีเคตัว
ครับ
Mesh เนี่ย
ครับ
ถ้า พี เค สังเกตดีๆนะครับว่าปกติเนี่ยตัวที่เป็น
อือฮึ
Air Jordan สี่ ธรรมดา หรือว่าเป็นรุ่น Air Jordan ห้า ที่มี Mesh แบบนี้เนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ breathable mesh หรือว่าเป็น mesh ที่สามารถทำให้แบบว่าอากาศผ่านได้หรือว่าถ่ายเทได้สะดวก
ครับผม อืม อืม
แต่ว่า mesh ตัวเนี้ยที่เขาให้มากับตัว Air Jordan สี่ ตัวคู่เนี้ยมันจะมีความทึบอยู่เขาบอกว่าตัว
ใช่
mesh พวกเนี้ยจะกันน้ำด้วย
อืม เรื่อง comfort นะครับ จากสองคู่ที่จับมาแล้วแล้วดูพื้นรองเท้าดู insole ดู inner ทั้งหมดนะ
อืม
มันไม่ได้ต่างกันกับของที่เราเห็นที่เป็นแบบรองเท้าผ้าใบเนาะ
ไลฟ์สไตล์ ถูกต้องครับ
อืมนะครับ
สำหรับคนที่เคยใส่ Air Jordan มาก่อนแล้ว หรือว่าชอบโมเดล Air Jordan สี่
ใช่ครับ
เนี่ย
อืม
ก็เรียกได้ว่าคุ้นเคยเท้าครับคุ้นเคยเท้าแน่นอน
น่าสนใจมาก อืม ถ้าเราตีกอล์ฟเราน่าจะไปหาของแบบนี้แหละ
นอกเหนือไปจาก category ใหม่ของเราทาง SASOM นะกับรองเท้า
ครับ
golf shoe ที่มีความแบบ hype หรือว่ามีความเป็น sneaker แล้วด้วยเนี่ย
ครับผม
ก็ยังมีฟีเจอร์เนาะของตัวแพลตฟอร์มของเราเองก็คือเป็นฟีเจอร์
อืม
refer a friend นะครับ ก็คือถ้าเกิดคนที่ยังไม่มี account บน SASOM นะครับ เพื่อนที่มี account อยู่แล้วเนาะไปชวนเขามาสมัครใหม่ ก็คนที่จะสมัครใหม่นะครับ ก็จะได้โค้ดส่วนลดไปเลย ห้าร้อย บาทนะครับ
ครับผม
รวมไปถึงคนที่ชวนเนี่ยก็จะได้ ห้าร้อยบาท
ทั้งสองฝั่งได้นะครับ
ถูกต้องครับ
อืม โค้ดน่าจะมีหมดอายุนะครับเราไม่ต้องเก็บนานได้แล้วก็ซื้อเลย
อืม ถูกต้อง <coughs> นอกเหนือจากนั้นนะครับ เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ก็คือสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์กลับมาแล้วเนาะ
ได้เต็มๆสี่เดือน
อืม
อืม นะครับ
มาเนี่ยส่วนตัวก็ชวนเพื่อนไม่น้อยเนาะ <laughs> มาใช้งานที่ในเว็บสะสมนะครับเนาะพวก
ครับผม
voucher ต่างๆ โค้ดส่วนลดต่างๆของเราสามารถใช้ได้ในฟีเจอร์เสนอราคาด้วย
อืม
เนาะครับ เราได้คำถามบ่อยว่าเนี่ยใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมเออ
ใช้ใช้ได้บ้างใช้ใช้ในไหนได้บ้าง
ใช้ด้วยกันได้อยู่แล้วอืม
ก็ก่อนจากกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้กับสะสม Unbox นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ
ครับผม
กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้กับช่องสะสม
ครับผม
Official ของเราด้วยนะครับ
อืม กดปุ่มที่เป็นแบลนะครับนะ
แล้วก็กดอ่า กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
อืม โอเค
สำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้ว สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ